ห้า เหตุผลที่ทำให้ดุอาของคุณไม่ถูกตอบรับ คุณรู้สึกผิดหวังไหม เมื่อคุณขอดุอาจากพระเจ้าแต่กลับดูเหมือนว่าดุอานั้นไม่ถูกตอบรับสักที มาดูกันว่าทำไมอัลเลาะห์จึงไม่รับดุอาของคุณ หนึ่ง คุณไม่ได้ทำในส่วนของคุณ ปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อคุณมัวแต่ขอสิ่งที่คุณต้องการจากอัลเลาะห์ แต่คุณไม่เคยทำตามคำสั่งใช้ของพระองค์เลย คุณไม่เคยละหมาด คุณไม่เคยบริจาค หรือคุณไม่เคยถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเลย แน่นอนว่าการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์นั้น คุณจะได้รับการลงโทษในโลกหน้า แต่อัลเลาะห์อาจจะลงโทษคุณในโลกนี้ ด้วยการที่อัลเลาะห์ไม่ตอบรับดุอาที่คุณขอ ก็คือหนึ่งในการลงโทษจากพระองค์ สอง คุณไม่มีความอดทน เมื่อคุณขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากอัลเลาะห์แล้ว ขอให้คุณอดทนรอสิ่งที่คุณขอ ให้คุณขอสิ่งนั้นซ้ำๆไปเรื่อยๆ อย่าหยุดขอดุอาจากพระองค์ และจำไว้ว่าอย่าได้ขอสิ่งที่คุณต้องการจากผู้อื่น เพราะผู้ที่สามารถให้เราได้มีเพียงแต่อัลเลาะห์ผู้เดียวเท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่อัลเลาะห์ยังไม่ตอบรับดุอาของเรา ให้ระลึกไว้ว่าอัลเลาะห์ทรงรอบรู้ถึงสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณดียิ่งกว่าที่คุณรู้ สาม คุณขอในสิ่งที่ผิด การขอให้ได้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ดุอาของคุณย่อมไม่เป็นที่อนุมัติอยู่แล้ว คุณอาจจะขอถึงริสกีซึ่งมาจากดอกเบี้ย หรือสิ่งที่ฮารอม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ไม่อนุมัติ และแน่นอนดุอาที่คุณขอจะได้ถูกตอบรับ สี่ คุณไม่มีความรู้สึกอยากจะได้มัน เมื่อคุณขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้คุณขออย่างมีความหวัง ว่าอัลเลาะห์จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการ ความเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ในจิตใจของคุณเอง แค่คุณคิดว่าสิ่งที่คุณขอนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ ไม่ได้หมายความว่าอัลเลาะห์จะไม่ตอบรับดุอาของคุณ ดังนั้นเมื่อคุณเริ่มต้นขอจากพระเจ้าแล้ว ให้คุณเชื่ออย่างหมดหัวใจว่า สิ่งที่คุณขอนั้นสามารถเป็นไปได้ หากว่าอัลเลาะห์ทรงประสงค์ ห้า คุณยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี อัลเลาะห์ทรงรักผู้ที่กระทำความดีและเชื่อฟังพระองค์ ดังนั้นเมื่อคุณอยากได้สิ่งหนึ่งจากอัลเลาะห์ ให้ตรวจสอบตัวของคุณเองก่อนว่า คุณได้ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดไปจากสิ่งที่อัลเลาะห์สั่งใช้หรือไม่ คุณรับประทานอาหารที่ไม่ฮาลาลอยู่หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ดุอาของคุณไม่ถูกตอบรับจากอัลเลาะห์ทั้งสิ้น เนื้อหาบทความมุสลิมสแควร์ อัลฮัมดุลิลละห์ มาตกแต่งการดุอาของเราใหม่ ขอดุอาด้วยความตั้งใจ ขออัลเลาะห์ทรงตอบรับดุอาที่ดีของทุกคน อามีน